กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆ ท่านเนาะพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบน ให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆ ท่านเด้อพี่น้อง มื้อนี้กะบ่าวเบนกะสิได้เฮ็ดอันกับแม่เนาะพี่น้อง สิได้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้น เชิงว่าขนมจีนเนาะพี่น้องเนาะ รอถ่าแม่น้องแวกมาพี่น้อง
เฮ็ดน้ำป่า
แม่น อันนี้เป็นข้าวปุ้นแห้งเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านบ่าวเบนสิมีข้าวปุ้นแห้งพี่น้อง เฮาไปแช่น้ำประมาณ 20 หรือว่า 30 นาทีพี่น้อง แล้วก็เฮาก็สิมาต้ม ต้มหม้อหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ลงลวกพี่น้องเอ้ย หม้อฟดแล้วสิเอาลงลวก อันนี้ก็สิเป็นน้ำยานะพี่น้องเนาะ ว่า
หม้อน้อย
เออ น้อยกินบ่เบิดดอก ใส่ปลาดุกหน่อยพี่น้อง เฮ็ดน้ำปลาดุกกับน้ำป่าเด้อ
สบายดีพี่น้อง สิกับลูกชายนี่แหละ
เฮ็ดถ่าลูกไผ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
ถ่าลูกไผ่ ลูกไผ่ก็มาคืออันย่าจังวะ แต่ข้าวยังหนุ่มโว้ย เฮ็ดกินตลอด เฮ็ดเดียวเฮ็ดข้าวเปียก เดียวเฮ็ดอันเจียว เดียวเฮ็ดอันข้าวปุ้น เดียวเฮ็ดหวาน เฮ็ดได้ทุกแบบตะกี้นะ
แม่มักเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย แม่บ่าวเบนน่ะบ่ได้ให้ลูกฮอดหิวดอก
คู่มื้อนี่แล้วแก่แล้ว
บ่มีเงิน แม่ก็ไปหาขี้ซี่พี่น้อง ตามต้นจิกหั้นเด้พี่น้อง หายางจิกมาขายโลละ 2,000 กีบ 3,000 กีบ โลละ 5 บาทเนาะพี่น้องเนาะ โลละ 5 บาท 10 บาท ตะกี้
ไปบ่ได้แล้ว ขอกินนำลูกนำเต้านี่แหละ
คู่มื้อพอได้ใช้นำลูกนำเต้า พี่น้องเอ้ย ลูกไปทำงาน ถึงบ่าวเบนบ่ได้ไปทำงานดอกพี่น้อง บ่าวเบน มีแต่แม่น้องแวกไป มีแต่ว่ามีคนต้องการปูนแหละ บ่าวเบนไปส่งให้แม่ใหญ่เขียวพี่น้องเอ้ย ไปส่งบ่าวเบนก็บ่ได้เงินเดือนนำเพิ่นดอกพี่น้อง บ่าวเบนไปซอยเพิ่นซื่อๆ พี่น้องเอ้ย คือเห็นความงามของความดีของเพิ่นเลี้ยงมาแต่น้อยก็ว่าแม่นพี่น้อง เคยได้อาศัยไผเพิ่งเพิ่นก็ว่าแม่น ก็คือว่าแล้วนะพี่น้อง เพิ่นก็ยกช่องให้พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เขียวเพิ่นยกช่องให้บ่าวเบน บ่าวเบนก็ได้ซื้อโทรศัพท์ ยืมเงินน้องมา ยืมเงินป้ามา มาซื้อพี่น้อง ซื้อโทรศัพท์ก็เพิ่นก็ได้เทียนช่องให้บ่าวเบนดำเนินรายการต่อ มาถ่าเบิ่งถ่าชมไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย
ใส่น้ำนั่น
ทำน้ำขนมจีนน้ำป่านะพี่น้องเนาะ ก็สิมีกระเทียมพี่น้อง แล้วก็ขิงพี่น้อง มันสิเป็นหัวขิงพี่น้อง หัวขิงน้อยพี่น้อง หอมพี่น้อง ใส่น้ำป่า แม่เพิ่นสิเฮ็ดน้ำป่า น้ำยาป่ากินพี่น้อง
ขิงกระชายเพิ่นบ่มี
กระชายบ่มีเพิ่นว่าพี่น้อง
อยู่เมืองพุ้น
บ่ ปกติก็กระชายบ้านบ่เว้นก็สิมีอยู่ตามลำห้วยลำฮ่องพี่น้อง แต่ว่าค่ำมืดแล้วเนาะ บ่ได้ไปเตรียมเอามาไว้เนาะพี่น้อง ก็อยู่ไกลนี่ก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินเอง ข้าวปุ้นนี่ก็ประมาณอยู่ 2 โลพี่น้อง ตอนนี้บ่ทันได้ลวกพี่น้อง รอหม้อ จังหวะหม้อฟดซะก่อน สิลวกให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพี่น้องเอ้ย
ตำลูกหล่า มาตำใส่
อันนี้ก็สิเป็นเหยื่อเนาะพี่น้อง เหยื่อของข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนนั่นแหละพี่น้อง มีผักโหระพาแน่พี่น้อง
มาตำลูกนี่
ผักเสริม ผักใบขะเม็กพี่น้อง ผักก็สิบ่หลาย แต่ว่าขาดแต่หัวกะหล่ำกับปีพี่น้องเอ้ย
ใช้อันถั่วงอกเลยค่ะ
นายน้องสาวหลานเป็นคนตำพี่น้อง
แม่เอาอันนี้มาใส่มันจะบ่เหมือน
ตำหัวกระเทียมระวังฟงเข้าตาเด้อ เอาตำ ตำ
ก็รอตีอันนั้นติ ค่อยๆ ติ
น้ำยาก็สิใส่เนาะพี่น้อง ใส่อันลวกปลาแดกลงพี่น้องเอ้ย บ้านบ่าวเบนสิใส่ปลาแดก ปลาร้าพี่น้อง เอาปลาร้าง่ายๆ ซะพี่น้อง ใส่ปลาร้า เอาเส้นลงไปลวกเลยพี่น้อง กะว่ามันสุก เฮาก็ปรุงออกมาล้างน้ำได้เลยพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เฮาตำแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็สิลงไปเจียวพี่น้อง เจียวกระเทียมให้หอมพี่น้อง เจียวใส่น้ำมันพี่น้อง
ปานนั้นเพิ่นว่าบ่อน
นี่สิเป็นหม้อน้ำยาพี่น้อง ฟดอยู่ลวงๆ อายตวดๆ พี่น้องเอ้ย ก็เข้ากับบ่ดี บรรยากาศหนาวพี่น้องมื้อนี้ เป็นปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกใส่สามโต ข้าวปุ้น 2 โล น้ำประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินบ่หลายคนพี่น้อง ในครอบครัวบ่าวเบนเองพี่น้องเอ้ย ตอนนี้แม่น้องแวกกับน้องแวกก็มาแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ
โดย ไอ้แวกได้สะดุก
นี่กะ
โดย ไอ้แวกก็สวัสดีป้าลุง บักหำได้หยังมากินลูก
น้าเขียวเพิ่นนั่นเอาให้พี่น้องเอ้ย หมากพริกกับ โดย มะเขือพี่น้อง
เฮ็ดได้ซะนะ มันก็บ่ได้เจียวเท่านั้นแหละหน่อย
ฮะ
บ่มีน้ำมันบ่
น้ำมันเบิดเลย
สบายดีป้าลุงเลยลูก แม่ได้ซื้อให้ เอ้า จักหน่อยแม่
บักหำบ่ดื้อลูกเด้อ
พอแล้วบ่เบิ่งดู
โดย
พอแล้วไปใส่หวด
บักหำบ่ดื้อลูกเด้อ
อ่ะ ใส่หวดลูก ใส่หวด
อ่ะ มันเป็นการสิต้มเส้นสุกแล้วพี่น้อง เฮาก็สิมาเทใส่หวดพี่น้องเนาะ หวดที่ว่านึ่งข้าวแหละพี่น้อง เทหวด ใส่หวดแล้วก็เฮาสิล้างด้วยน้ำเย็นพี่น้อง นี่เฮาก็มาล้างนะพี่น้องเนาะ ล้างให้มันเย็นพี่น้อง
ล้างพี่น้องเอ้ย ล้างน้ำสะอาด มันยังบ่เกาะตัวกันพี่น้อง
โดย บักหำกินหยังบอกป้าลุงหน่อยลูก โดย เอิ้นป้าลุงมากินน้ำไหมลูกไว้
ถามมาแอมก่อน
น้ำ
เบิดแล้วบ่คะน้อง
โดย
ข้าวปุ้น
แม่น้องไว้เฮ็ดจับข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
เวลาแม่กิน เวลาแม่กินคือหาย
แพงไผ พ่อสิถามนี่
แพงพ่อเบน
ว้าย แพงพ่อเบนพี่น้องเพิ่นว่า แม่จิกได้บ่แพงบ่ลูก
บ่แพง
ว้าย คือว่าแนวนั้นลูก
ว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย
ย่าได้แพงอยู่บ่ย่าน่ะ
แพง
โอ้ย
แพงย่า
เพิ่นก็แพง
แพงหมด
แม่เฒ่าได้แพงอยู่บ่แม่เฒ่านะ
เฮาเพิ่นบ่มีแพงหมด เฮาแพง
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวปุ้น หรือขนมจีนนะคะ
สิเป็นน้ำปลาแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ก็หน้าตาก็สิบ่เป็นน่ากินปานใดเนาะพี่น้อง แต่ว่าเครื่องครบเครื่องก็บ่พอ ก็กินแบบง่ายๆ พี่น้อง คันเฮ็ดขายก็สิแบบ ก็สิเป็นตากินกว่านี้อยู่เนาะพี่น้อง บ่ว่าเฮ็ดกินเองพี่น้อง ก็คิดอยากแล้วแม่น้องแวกด้าละอยากละเฮ็ดกินเองพี่น้อง
คันเฮ็ดขายน่ะ มะพร้าว เจียวกระเทียม แม่น เจียวมะพร้าว อันนี้กินไป กินแล้วไปซื่อๆ นะอันนี้นะ
โดย โดย
แน่พวก
แม่มัน มันคลำพี่น้องเอ้ย
กินไปตามแม่นี่แหละ
กินนำแม่ แม่คลำกินมันบ่ค่อยได้ ก็เลยบ่ได้ใส่น้ำมันพี่น้อง นี่ก็แม่น้องแวกเฮ็ดเป็นจับๆ พี่น้อง เป็นจับข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย แม่เวลาเราจะจับใส่ถ้วยก็คือง่ายนะพี่น้อง จับน้อยจับหลาย เอาจับชิ้นหนึ่งสองชิ้นเลยนะพี่น้อง
คือง่าย
ใส่คำว่าคือพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย FC ทุกๆ ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบนเลยพี่น้อง
ย่านนั้น ย่านนั้นป้าลุง ย่านพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่เข้าใจแหละ
โดย
จับง่ายว่าซั่นซะเนาะ
เป็นการที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องมื้อนี้ อุ้ย หอมตัวๆ พี่น้องเอ้ย น้ำปลาพี่น้อง น้ำยาป่า ซีแม่ แม่ยายทุม แม่บ่าวเบนนั่นแหละพี่น้อง
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ
งอกพี่น้องเอ้ย ถั่วงอกมีแต่ในพี่น้อง เป็นผักพี่น้อง แล้วก็กะปิพี่น้องเอ้ย มะเขือ โอ้ ลูกชายก็กินแบบข้าวปุ้นเป่าพี่น้อง แบบบ่ใส่น้ำใส่ในเลยพี่น้อง มัก
ข้าวทองพี่น้อง แล้วก็
แม่น ผักขะเม็ก
ผักขะเม็ก
ผักสะระแหน่
สะระแหน่ แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อ มาเด้อ
เป็นตอนที่เตรียมการกินพี่น้อง กำลังแกะกะปิ แกะกะปิ หมากพริกดิบคุยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย อาหารบ้านไผบ้านมันพี่น้อง แซ่บไผแซ่บมันพี่น้องเอ้ย
เด้อพี่น้องเด้อ
ใส่โลดจับโลด ไผก็เอามือกันหั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ บ่ใส่มือซอย โอ้ย แล้วเลยพี่น้อง ก็ลำบากพอสมควรพี่น้องเอ้ย มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆ ท่านเด้อ มากินขนมจีนพี่น้องมื้อนี้ กินแลงพี่น้อง บ่แม่นว่าข้าวเด้อพี่น้อง กินแบบอาหารว่างก็ว่าแม่นพี่น้อง ถ้วยไผถ้วยมันพี่น้อง
ผู้ใดอันกิน
ไผมัก ไผมักหลายก็ตักเอาหลายพี่น้อง แต่ว่าผู้ใดกินน้อยก็ตักน้อยพี่น้อง
ว้าย ไอ้แวกด้าก็แซ่บบ่ลูก
จับถ้วยยกแล้วลูก ฮ้องป้าลุงมากินนำแม่ลูก
ฮ้องป้าลุง ฮ้องป้าลุง
สบายดีป้าลุงอีกนะแม่ลูก
กินน้ำอะไรเด้อ
น้องแวกก็ว่าลูก
เด้อ
แซ่บเด้อ
โดย
สบายดีหรือบ่
สบายดี
สบายดีพี่น้อง มากินขนมจีนนำกันเด้อ ตอนแลง ตอนแลงมื้อนี้
โดย
ก็มีแนวกินอยู่ป่า หาบ่ทันได้กินพู้นแหละ บาดหิวพู้นแหละ อันกินขนมจีนซะก่อน
เอาพี่น้อง งัดให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
นั่นแม่น้องแวกงัดให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย
งัดตังงัดโลด
เลิกงานมาค่ำแล้วก็ย่าเป็นคนเฮ็ดไว้ถ่าคือเก่าพี่น้อง
ตังงัดตังงัดโลด
คุยกะปิเด้อพี่น้องเด้อ
ไปทางไหนอีกตัวน่ะ
มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้อง
ผักมันก็ดีเนาะ งามเป็นหยังลูกนะ ใส่แต่เติมผัก แต่เติมแต่ให้แต่ผู้นั้นผู้นี้แล้วเจ้านะ อายตัวๆ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็หนาวคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ บ่หวิดบ่ว่างจักเทื่อพี่น้องเอ้ย หนาวนี่ หนาว เอาเนาะพี่น้อง มานี่ก็สมมาพาควรเลยพี่น้องเนาะ บ่าวเบนก็สิขออำลาพาจากพี่น้อง ก็ขอทุก
แซ่บๆ พี่น้อง
ให้ทุกๆ ท่านเนาะ ติดตามรับชมบ่าวเบน ขออยู่เย็นเป็นสุขทุกๆ ท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ่าวเบนแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดให้คลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้าพี่น้อง
บาย